สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราสี่สาวนะคะจ๊ะเอ๋ค่ะ
ออฟฟี่ค่ะ
พิมพ์ค่ะ แล้วก็
และน้องใหม่ของเราคือ
อีฟี่ค่ะแน่น
ค่ะขอแนะนำนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆนะคะอีฟี่น้องใหม่ของเราค่ะ วันนี้เราอยู่ในโปรเจกต์อะไรคะ
รถสวยน่าสอยค่ะ
รถสวยน่าสอย
ค่ะ ด้านหลังเรานี้เลยนะคะ ที่เห็นสีแดงๆนี่ต้อนรับตรุษจีนเลยนะคะ จะเป็น สองแบบ สองสไตล์ค่ะ ก็คือเป็นสไตล์รถเก๋งของจ๊ะเอ๋นะ คือ Mazda สาม ปีไหนคะออฟฟี่
ปีสองพันสิบเจ็ด ค่ะจ๊ะเอ๋
ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวท็อปและของน้อง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
พิมพ์ก็ อีฟี่นะคะเป็น
ซี เอ็กซ์ สาม ค่ะ ปี สองพันสิบแปด ค่ะ
ค่ะ
ค่ะใน สอง รุ่นนี้ สอง แบบ สอง สไตล์เอาใจนะคะ ใครที่อยากได้รุ่นท็อปนะคะ ใน segment นี้นะคะกำลังเปรียบเทียบอยู่ว่า ซี เอ็กซ์ สาม ตัวท็อปนะคะ ซึ่งเป็นระบบปี
ใช่ค่ะ
สองพันสิบแปด ใช่ไหมพิมพ์
ใช่ค่ะ เป็นปี สองพันสิบแปดค่ะพี่
อ่าตัวนี้ออปชันเป็น i Active Sense กี่ระบบคะ
ตัวนี้เป็นระบบ i อ Sense เก้า ระบบค่ะ
อืมแล้วในส่วนของจ๊ะเอ๋นะคะ จะเป็น Mazda สาม ตัวท็อปปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ อ่า ตอนนี้ก็จะเป็น i Active Sense สิบ ระบบด้วยกันนะคะ ก็คือจะขี่กันอยู่เลย ราคาน่ารักมาก
ใช่
น้องพิมพ์เท่าไหร่อ่ะ
ราคานะคะ อันนี้เราเปิดราคากระซิบกระซิบนะคะ ก็คือลดแล้วเหลือ
ค่ะ
แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ
โอ
รับส่วนลดไป้เลยนะคะ สองแสน
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
โอ้
ของเราไม่น้อยหน้าค่ะของเราเป็นถึงแม้จะเป็นปี
ใช่ค่ะ
สองพันสิบเจ็ด นะคะ เราก็ให้ส่วนลดเยอะขึ้นกว่าเดิมค่ะ เท่าไหร่คะออฟฟี่
ใช่ค่ะเลขสวยๆนะคะ ต้อนรับตรุษจีนค่ะจ๊ะเอ๋
ค่ะ
แปดแปดแปด หรือ แปดแสนแปดหมื่นแปดพัน นะคะ
โอ้โห ลดไปเลย สองแสน กว่าเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปดูรีวิวรอบคัน เลขไมล์ใช่ไหมน้องพิมพ์
ใช่ค่ะค่ะ
อ่า นะคะ ออปชันต่างๆ ของแถมโปรโมชั่นดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเชิญน้องพิมพ์ก่อนเลยค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ ซี เอ็กซ์ สาม ตัวรุ่น เอส พี ตัวปี สองพันสิบแปด แล้วนะคะ เดี๋ยวพิมพ์กับพี่อีฟนะคะ จะพามาดูว่าคันนี้ได้อะไรบ้างเนาะพี่อีฟ
ได้ค่ะว่าคุ้มขนาดไหนนะคะ กับราคาส่วนลด สองแสน บาทค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวมาดูตรงด้านหน้ากันเลยค่ะพี่อีฟ ตัวนี้เราได้ตัวระบบ
ไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าอัจฉริยะนะคะ ระบบ Adaptive แอล อี ดี Headlamp นะคะ ซึ่งเป็นระบบที่จะช่วยให้ความปลอดภัยด้วยใช่ไหมคะจะมองเห็นชัดเวลาขับขี่ตอนกลางคืนนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นระบบที่ปรับสูงต่ำให้เองอัตโนมัตินะคะ เวลาลูกค้าขับเวลาตอนกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะช่วยลูกค้าได้เยอะเลยค่ะ จะไม่แยงตารถที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเลยค่ะ แล้วก็ต่อมาค่ะพี่อีฟ ตัวนี้เขายังให้ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ มาพร้อมกับกล้องรอบคันด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ กล้อง สามร้อยสิบองศารอบ่
ใช
คันเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ เห็นโลโก้ Mazda อย่างนี้ ตัวนี้ก็คือมีตัว
Mazda Radar Cruise Control ค่ะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยให้เวลาคุณลูกค้าขับขี่ทางไกลนะคะ ตัวนี้สามารถปรับระดับระยะห่างจากรถคันหน้าได้นะคะ แล้วก็ปรับความเร็วนะคะ คงที่อัตโนมัติค่ะ
ใช่ค่ะ คันนี้นะคะส่วนตัวนี้
คันนี้เดี๋ยวมาดูล้อแม็กกันเลยค่ะ
ล้อแม็กค่ะ
คันนี้นะคะได้ล้อแม็กขอบ
สิบแปด ค่ะ
ค่ะ ตัวนี้ได้ยางโตโยนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นทูโทนด้วยนะคะ ล้อแม็กของเราค่ะ
ใช่ เป็นลายสปอร์ตสี
ค่ะ
two-tone นะคะ เรามาดูด้านข้างกันเลยค่ะ ตัวนี้
ด้านข้างของเราน้องพิมพ์คะ ตัวนี้มันจะมีระบบอะไรนะคะ ที่จะช่วยให้สะดวกสบายในการใช้งานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตัวนี้จะมีระบบ Rear Cross Traffic Alert แล้วก็ระบบ Blind Spot นะคะ ก็คือเตือนจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน เตือนจุดอับสายตาขณะถอยหลังด้วยค่ะ ตัวนี้จะช่วยให้เวลาลูกค้าถอยหลังออกจากซอง
ใช่
มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยจะมีสัญญาณเตือนที่กระจกมองข้างค่ะ ส่วนตัว Blind Spot นะคะ ก็จะทำให้ลูกค้าเวลาเปลี่ยนเลนมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น
ใช่
ขณะเปลี่ยนเลน ถ้ามีรถตัวนี้เขาจะแจ้งเตือนผ่านตัวกระจกมองข้างค่ะ เดี๋ยวเราพามาดูรอบๆคันแล้วก็ด้านหลังกันเลยนะคะ ตัวนี้ที่หนูเห็นสะดุดตาเลยจะเป็นชุดแต่งใช่ไหมคะพี่อีฟ
ใช่ค่ะ เป็นชุดแต่งของ Mazda เลยนะคะ ตัวนี้เป็นชุดแต่งแท้นะคะ
ใช่
ที่มาพร้อมให้ครบสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะตัวนี้ค่ะ
ใช่ ให้รอบคันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็มีตัวสปอยเลอร์มาด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูที่เก็บสัมภาระท้ายกันดีกว่าพี่อีฟว่า
ค่ะ
ตัวนี้ให้อะไรภายในมาบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเรามีการแถมถาดท้ายนะคะรองสัมภาระท้ายให้ด้วยค่ะ
ด้านในนะคะ ส่วนเป็นด้านล่างใช่ไหมคะ จะยังมีล้ออะไหล่อยู่นะคะ ตอนนี้
ใช่ค่ะ มียางอะไหล่แล้วก็เป็นอุปกรณ์ชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะ
ใช่ค่ะ อุปกรณ์ฉุกเฉิน
ตัวนี้ก็จะเป็นชุดแต่งนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมก็จะมีตัวคิ้วกันสาดให้ด้วยค่ะ ก็คือตกแต่งครบจบเลยค่ะไม่ต้องตกแต่งอะไรเพิ่มเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
คันนี้ถือว่าครบและคุ้มมากใช่ไหมคะพี่อีฟ
ออกแล้วใช้งานได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพามาดูภายในกันนะคะ ว่าภายในยังได้อะไรเพิ่มขึ้นมาอีกด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ภายในรถตัว ซี เอ็กซ์ สาม แล้วนะคะ เดี๋ยวพิมพ์กับพี่อีฟนะคะ
ค่ะ
พามาดูว่าภายในรถได้ออปชันอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นพวงมาลัย multifunction พวงมาลัยเราก็มีการหุ้มหนังให้นะคะ เนื่องจากตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ก็จะจัดออปชันมาเต็มเลย ตัวนี้ด้านฝั่งขวามือจะเป็นตัวระบบ Mazda Radar Cruise Control นะคะ ก็สามารถปรับได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ ต่อมาด้านหลังค่ะ จะมี Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนะคะ ตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้เลยค่ะ เดี๋ยวพิมพ์พามาดูเลขไมล์ดีกว่าค่ะ คันนี้ก็คือเลขไมล์น้อยมากๆเลยค่ะ อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบสอง นะคะ ยังไม่ถึง หกร้อย เลยค่ะ
ใช่คุ้มมากเลยนะคะคัน่นี้เป็นรถที่แบบถึงเป็นรถ
ใช
testdrive แต่ว่าไม่ได้ใช้งานอะไรหนักนะคะ ตัวนี้วิ่งแค่ออกโชว์นะคะ ตัวเลขไมล์ก็เลยน้อยนะคะ ซึ่งคุ้มมากค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าลูกค้าได้ไปกับส่วนลด สองแสน บาทเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็คือเราเป็นรถใหม่ป้ายแดงด้วยนะคะ แต่ว่าแค่เป็นรถ
ใช่แล้ว
testdrive เฉยๆนะคะ ต่อมานะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพามาดูตัวหน้าจอ แล้วก็ระบบภายในนะคะ
ใช่ค่ะ อ่าเดี๋ยวขอเริ่มที่ระบบภายในก่อนนะคะ น้องพิมพ์คะตัวนี้นะคะของเรามีเกียร์เป็นหก speed ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาพร้อมกับ manual นะคะ ที่จะช่วยให้ความสะดวกสบายมากขึ้น เวลาขึ้นเขาลง่เขาอะค่ะ
ใช
จะสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ แล้วตัวนี้นะคะ ระบบเบรกนะคะ จะเป็นระบบเบรกไฟฟ้านะคะ
เป็นไฟฟ้าแล้วนะคะ
แค่ใช้นิ้วสะกิดนะคะ ไม่ต้องอะไรมากมายเนาะก็จะใช้งานได้สะดวกสบายมากขึ้นนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นออโต้โฮนะคะ
ออโต้โ
จะใช้สำหรับในเมืองเนาะเวลาขับรถที่รถติดเยอะๆติดไฟแดงนานๆนะคะ
ใช่ติดไฟแดงนานๆ
เราก็ไม่ต้องเหยียบเบรกตลอดนะคะ เขาก็จะเมื่อความเร็วเป็นศูนย์เขาก็จะทำงานโดยอัตโนมัติอยู่ค่ะ แล้วเวลาเมื่อเราขับออกไฟเขียวหรือขึ้นไปใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะปลดให้โดยอัตโนมัติโดยเหยียบคันเร่งไปเลยนะคะระบบของเขาก็จะช่วยให้สะดวกสบายในการใช้งานมากขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ตรงปุ่มนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มที่เอาไว้สำหรับ
คุม
ควบคุมหน้าจอใช่ค่ะ
หน้าจอค่ะ เวลาเราขับขี่นะคะ เราก็สามารถควบคุมผ่านตัวปุ่มตัวนี้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะเป็นระบบแอร์ ตัวนี้ก็จะได้เป็นระบบแอร์ออโต้นะคะพี่อีฟ
ใช่ค่ะแอร์ถ้าหลังจากนี้ก็จะมีระบบฮีเตอร์เพิ่มขึ้นมาเลยใช่ไหมคะน้องพิมพ์
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะมีฮีเตอร์เข้ามาด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ตัวเบาะนะคะ เรานั่งเนี่ยคือเป็นเบาะหนังเนาะพี่อีฟนั่งสบายมากอกกระชับกับตัวอ่าสรีระเราเลยนะคะ
ใช่ค่ะนั่งสบายมากเลยค่ะ แล้วก็มีรูระบายความร้อนด้วยนะคะตัวนี้ทำให้สะดวกสบายนั่งสบายมากเลยค่ะน้องพิมพ์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ภายในเนี้ยบนะคะ เหมือนรถใหม่เลยค่ะ ก็คือถ้าลูกค้าสนใจนะคะ เรามีการ clean up รถให้ทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็มีการเช็คระบบทุกอย่าง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรให้ทุกอย่างเลย ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ว่ารับรถจากเราไปแล้วจะมีปัญหานะคะ เดี๋ยวพิมพามาดูด้านหลังกันต่อเลยดีกว่าค่ะ อ้าวพี่อีฟเป็นยังไงคะ นั่งด้านหลังนั่งสบายไหมคะ
อุ้ย นั่งสบายมากค่ะนั่งไปนั่งมาง่วงแล้วจะหลับแล้วค่ะน้องพิมพ์ลองมานั่งดูนะคะว่ามันนั่งแล้วแบบสบายมากเลยค่ะด้านหลังห้องโดยสารก็ยังเหลือให้ด้วยนะคะว่าเขาก็ยังไม่ชนเลยค่ะลองมานั่งดูค่ะน้องพิมพ์
พิมพาทุกท่านนะคะเข้ามาดูด้านในกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าพิมพ์ก็จะไซส์ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า ห้าสิบแปด นะคะ ก็ headroom ก็ยังเหลือเยอะอยู่นะคะ ส่วนระดับขาตัวช่องขาตรงนี้นะคะ ก็เหลือเยอะอยู่นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีที่พักแขนนะคะ ตรงกลางให้ด้วยนะคะ พร้อมที่เก็บแก้วน้ำนะคะ สองตำแหน่งนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ยังได้ที่พักแขนเวลาเราแบบเดินทางไกลหรือนั่งไกลๆ ตัวนี้ก็จะมีที่พักแขนให้ด้วยนะคะอ๋อตัวนี้นะคะพี่อีฟได้ตัวซันรูฟด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมีสลูปด้วยนะคะตรงนี้
ตัวนี้เป็นตัวซันรูฟด้วยนะคะซันรูฟก็จะเป็นซันรูฟไฟฟ้านะคะ
อืมมาแล้วค่ะสลูปของเราเหมาะสำหรับการตากอากาศมาก
นี่นะคะ นี่ ใช่ค่ะ เวลาเดินทางไกลเดินทางต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถเปิดรับอากาศภายนอกได้ค่ะ และคันนี้นะคะ ถือว่าจัดว่าคุ้มเลยนะคะสำหรับรถ testdrive ซี เอ็กซ์ สาม คันนี้นะคะ ส่วนลด สองแสน ใช่ไหมพี่อีฟ
ใช่ค่ะส่วนลดสองแสนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
รีบๆเลยนะคะมีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้ายังไงสนใจก็ต้องรีบเข้ามาดูเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถทักที่เพจ Mazda PIJITPHET ขอนแก่นได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูคันต่อไปกันเลยนะคะ สำหรับพี่เจเอกกับพี่ออฟฟี่ค่ะ
ค่ะ เอส ยู วี ไปแล้วนะคะ มาเอาใจสไตล์คนอยากได้สปอร์ตสปอร์ตเลยนี่ Mazda สาม นะคะ ในรุ่นแบบสปอร์ต ห้า ประตูนะคะ นี่รุ่น Model Year สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ออฟฟี่
ใช่ค่ะ อย่างที่เจ๊เอ๋บอกเลยว่าสีนี้นะคะ เป็นสีที่มาแรงที่สุดใน
ค่ะ
Mazda และเป็นสีที่สวยมากนะคะ ไม่แพ้รถใหม่เลยนะคะ
ใช่เป็นโค้ดสีเดียวกันอยู่นะคะ สีนี้นะคะเป็นสีแดง
ใช่ค่ะ
Solid Crystal นะคะ อ่ารถเรานะคะ เป็นรถสวยน่าสอยเนี่ย คำจำกัดความนี้ก็คือเป็นรถที่เป็นตัวโชว์รถ demo นะคะ ราคาถึงได้ส่วนลดเยอะนะคะแล้วก็เป็นรถที่ไม่มีน้ำท่วม
ใช่ค่ะ อ่าไม่มีการเคลมไม่มีการทำสี
อืมไม่มีการชนหนักมาแต่อย่างใดนะคะราคาก็ถ้าเทียบกันเนาะระหว่างตัวรถใหม่ป้ายแดงอยู่ชั้นบน
นะคะ ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็จะอยู่ถัดลงมา
ค่ะ
step หนึ่งแต่ไม่ใช่รถมือสอง
ใช่ค่ะ
คุณกล้าการันคุณเอาไปใช้ได้ความสบายใจเลยว่ารถคุณเนี้ยไม่มีการเอ่อยุบมาหน้าเบ้ข้างในน็อตมีการแบบเขาเรียกน็อตขยับนะในภาษามือส่องแล้วก็ในส่วนของ
ใช่ค่ะ ใช
part ที่เป็นเกี่ยวกับของเหลวแล้วก็มีการดูแลรักษาให้ พูดถึงส่วนนั้นแล้วเดี๋ยวไปดูตัวท็อปตัวนี้นะคะ ที่เป็นระบบความปลอดภัยก็คือยังเหมือนรุ่นพี่อยู่ใช่ไหมเป็นสิบระบบ
ค่ะ ใช่ มีให้ สิบระบบเลยนะคะอ่าอันดับแรกค่ะ
ค่ะ
เรามาดูที่ไฟหน้านะคะ ไฟหน้ายังเป็น แอล อี ดี นะคะ
ค่ะ
ไฟหน้า แอล อี ดี อัจฉริยะค่ะ ปรับสูงต่ำให้ แล้วก็เปิดปิดให้อัตโนมัตินะคะ
ค่ะ ใช่เนี่ยยังมีเรดาร์เหมือนกันนะเนี่ยอยู่ใต้โลโก้ Mazda นะคะใหญ่ๆแบบนี้
ใช่ อ่า
Signature Wing แล้วก็ยังเป็นทุกยุคทุกสมัยอยู่แล้วนะคะ Mazda และที่เห็นเด่นชัดนะคะ ความสปอร์ตเพิ่มขึ้นจากชุดแต่งเห็นไหมเป็นสีดำ piano black เนี่ยเป็นชุดแต่งแท้มาแบบนี้เลย
ชุดแต่งนะคะ ตัวนี้อย่างที่เจ๊เอ๋บอกว่าของแท้จากศูนย์นะคะ
ใช่ ใช่ใช่
อ่าไม่ใช่ของเทียบนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
กิ๊บล็อกอะไรจะค่อนข้างจะดีแน่นหนา ชิ้นงานก็จะหนานะคะ แล้วก็ดูแพงแหละนะคะแม็กก็เป็นเหมือนเดิมค่ะนะคะ เป็นแม็กตัวรมดำแบบนี้นะคะ ขอบ สิบแปด ค่ะ ให้ความสปอร์ตนะคะให้คิ้วกระสาดเห็นไหมก็มีให้ก็คือแต่งมาเลยนะคะ
คิ้วกันศาสตร์ของแท้นะคะ
ค่ะ ระบบความปลอดภัยก็
สบายใจได้ค่ะ
สิบ ระบบก็คือเหมือนเดิมนะออฟฟี่นะ
ใช่ค่ะ
มีไฟหน้า แอล อี ดี Headlamp อ่ามีการเตือนชนด้านหน้า Smart City Brake Support Smart Smart Brake Support นะคะ แล้วก็มีแบบ Reverse ด้านหลังนะคะ มี Blind Spot อ่าเตือนจุดอับจุดบอดขณะเปลี่ยนเลนใช่ไหมออฟฟี่ถอยหลังอ่าแล้วมีอะไรอีกนะคะ
ใช่ มีถอยหลังให้ด้วย แล้วก็มีระบบ Mazda Radar Cruise Control นะคะ
ใช่ ก็เป็นแปรผันค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีระบบช่วยเตือนการเบี่ยงออกนอกเลนอ่า
ใช่ lane keep lane departure เออและอีกระบบหนึ่งไม่ล้า
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็มี อ่าอีกระบบหนึ่งอ่าอย่างที่เจ๊บอกว่าช่วยเตือนเมื่อเมื่อยล้า
ใช่
หรือว่ามีถ้วยกาแฟนั่นเองอ่า
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือเตือนเมื่อผู้ขับขี่ประมวลผลนะคะ ผู้ขับขี่มีการโยนตัวพวงมาลัยขับสะบัดขับกินเลนมากน้อยเพียงไหนนะคะรถก็จะเตือนว่าคุณควรจะแวะพักเนาะ
แวะพักหน่อยนะคะ
ใช่เอามาดูความงามด้านในเลยค่ะ ก็จะมีแต่งนะคะ เป็นตัวแป้นเหยียบแบบสปอร์ต scuff plate นะคะ ที่เขียน Mazda สาม อุปกรณ์แท้ทั้งคันค่ะ เบาะหนังสีดำนะคะ
ภายในนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ไม่มีการไปปรับเปลี่ยนหรือว่าตกแต่งอย่างอื่นนะคะ ตอนนี้เป็นของแท้จากอ่าของแท้จากโรงงานเลยนะคะ
ค่ะ หน้าจอก็จะเป็นแบบนี้อยู่นะคะ มันจะเป็นตัว Gen เจ็ดจุดห้า ค่ะ คือรถเราอ่ะ ได้ส่วนลด สองแสนสี่หมื่นหกพัน นะตัวนี้
ใช่ค่ะ
อ่าและ แปดแสน กว่านะคะ สำหรับใครที่สนใจอยากได้รถที่แบบยุคเศรษฐกิจนี้เนาะฟรีเนาะ อยากได้ส่วนลดเยอะๆแต่อยากได้ตัวท็อป
ใช่ไม่อยาก ใช่ และอีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกว่า
อืม
คือสมัยเนี้ยอย่างที่จ๊ะเอ๋บอกว่าลูกค้าหลายๆท่านนะคะ
ข้างหลังค่ะอืม
ไม่อยากใช้เงินซื้อรถหรือว่าผ่อนค่อนข้างแพงจนเกินไปค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็มองหารถมือสอง แต่รถมือสองนะคะ
ค่ะ โดนอะไรมั่งล่ะ
โอ้โห ซื้อมาแล้วไม่สบายใจจ๊ะเอ๋
เจ๊เอกเคยเจอเคสหนึ่งนะลูกค้าเนี่ยซื้อต่อจากคนรู้จักนะ
อ่า อ่า
อ่า แล้วเอามา turn นะคะ ซึ่งเป็นเคส student case มากนะ ลูกค้าไว้ใจเพื่อนคนนี้มาก พอมารู้นะเจ็ดปีให้หลัง
ซื้อกับเพื่อนด้วยเหรอ
ใช่เจ็ดปีให้หลังผ่านไปมา
อ๋อ
เต็นท์ไม่รับเพราะอะไรไหมรถมีการชนหนักตั้งเสา A B นี่คือแบบเปลี่ยนหมดเลยทั้งครึ่งคัน
โอ้โห
แต่ชนของเขาเนี่ยมันไม่เกิดอุบัติเหตุให้ถึงแก่ชีวิต มันก็เลยไม่ขับไปได้ไม่รู้สึกว่ามีแบบผีมีอะไรเหมือนที่เขาว่ากันเนาะก็ขับสบายๆไปมือเดียวผู้หญิงขับอ่าก็มีช่วงล่างนู่นนี่ดังนะก็ว่าแบบเออก็มันก็คือรถมีการใช้งานก็ไม่ได้เสียอะไร
ใช่
แต่ขายต่อนี่สิไม่ได้แล้วนะคะ
อืม
เพราะว่ามีการชนหนักมีการขยับมีแบบทุกอย่างทำใหม่หมดเขาตีราคาต่ำมากเขาก็เลยแนะนำว่าเอาไปใช้เถอะ แต่คนใช้ล่ะรู้แล้วเป็นไงล่ะ
<chuckles> เออรู้สึกแบบว่าเสีย self เนาะเสียความรู้สึกเพราะว่าเราซื้อต่อจากคนรู้จักถูกไหม
ใช่เขาไม่เชื่อนะเขาไม่เชื่อเจ๊เอ๋นะคะ
อืม
ไม่เชื่อเต็นท์ที่มาตีทั้งแบบเรามาประมาณ เจ็ดแปด เจ้านะไม่เชื่อ จนเขาแบบพอมาหลาย ๆ เจ้าเขาเลยแบบเอ๊ะจริงเหรอกลับไปถาม กลับไปถามคนที่เขาซื้อมาเป็นจริงแท้แน่นอนค่ะรถคันนี้ชนมาเขาก็บอกว่าก็มันสภาพดีนี่เก็บให้เหมือนเดิมแล้ว
อืม โอ้โห
แต่คุณล่ะ คุณรู้อย่างนี้แล้วแบบคุณขายไม่ได้นะ คุณจำเป็นต้องใช้รถคันนี้ไปเล่ยเพราะราคากดแค่หลักหมื่นเอง
ใช แล้วทีนี้ยังดีนะที่แบบเราใช้ไปอะค่ะมันไม่ได้เกิดการที่ต้องมาซ่อมเพิ่มเติม
ใช่ดีไม่จุกจิกแล้วถ้าจุกจิกล่ะ
ใช่ ทำยังไงล่ะเอารถไปคืนได้ไหม
เออ ไม่ได้แล้วสิอ๋อเนี่ย
ไม่ได้ อา
เนี่ยแหละค่ะ หลาย ๆ คนที่กำลังรถมองหารถที่แบบ save cost ลงมา อยากได้รถใหม่ อยากได้รถตัวท็อปสมรรถนะดีๆ ตัวนี้ค่ะจะตอบโจทย์ของลูกค้ามากเลยนะคะ คุณได้
ใช่
ตามนั้นเลย ก็คือรถ testdrive รถตัวโชว์เราเนี่ยแหละนะคะ
แล้วก็ผ่อนสบายด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อืม
โอเค เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันค่ะ
ค่ะ
พูดซะเยอะเลย
ของตกแต่งโอ้โฮเป็นของแท้ทุกอย่างเล่ยซื้อออกไปไม่จำเป็นต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลยนะคะ
ใช ค่ะ สวย ๆ มาแบบนี้เลยนะคะ อ่ะในส่วนของแคมเปญนะคะ ส่วนลดที่แจ้งไปแล้วนะคะะลูกค้าท่านใดนะคะ อยากใช้เงินออกรถประมาณไหนเนาะแจ้งเราได้หรือจะไปซื้อเงินสดนะคะ
ค่ะ
ก็ถ้าซื้อเงินสดก็โอ้โห คุ้มเลย
ส่วนลดขนาดนี้หาไม่ได้แล้วนะ
ใช่ ใช่ค่ะ ของแถมก็ให้ครบอยู่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม หรือมาดูรถจริงนะคะ หรือมาทดลองขับ อยากดูสมรรถนะที่เราว่าดีๆ แน่นๆเดิมๆเนี่ยเป็นยังไง มาดูกันได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ที่ไหนคะออฟฟี่
ที่ Mazda PIJITPHET ค่ะขอนแก่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือทักมาหาพวกเรานะคะสี่สาวนะคะอ่า
ใช่ ค่ะ
Mazda Lady ขอนแก่น มีจ๊ะเอ๋
ค่ะ
มีออฟฟี่ มีพิมพ์ มีปาย แล้วก็มีน้องใหม่อิฟฟี่นะคะ
ค่ะ อย่าลืมนะคะ
ค่ะ
สนใจรถคันไหน เพราะว่ารถสวยน่าสอยของเราเนี่ยมีหลายรุ่นอยู่นะ
ใช
อ่า มีหลาย่รุ่นนะคะ เพราะว่าเราต้องมีแหละ เออบางคนเข้าใจว่าทำไมมี ก็ว่ามันคือตัวโชว์ตัว test ที่มาสด้าต้องส่งมาให้ แล้วก็พอมันถึงระยะเวลาเราก็ปล่อยขายเนี่ยแหละ คุณก็ได้รถที่คุณภาพดีๆ
อ่า
ราคาถูกน่าคบ
ใช่ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งการรับประกันนะคะ
ค่ะ
เข้ามาที่ศูนย์ค่ะ มีการดูแลให้เต็มร้อยอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าศูนย์เรานะคะครบวงจ่ร
ใช
one stop service ค่ะ มีทั้งฝ่ายขายนะคะ แล้วก็ศูนย์ซ่อมสีตัวถังได้มาตรฐาน และในส่วนของ
อืม
part อะไหล่ก็แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยไม่ต้องกังวลในจุดนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ สนใจรถนะคะ ทักมาหาพวกเราได้เลยที่ Mazda PIJITPHET ขอนแก่น
ค่ะ
หรือสี่สาว Mazda Lady ขอนแก่นภาษาไทยนะคะ
ค่ะ
ด้านล่างได้เลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ถ้าสนใจ direct นะคะ ก็จะมีพวกเราทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเชิญน้องพิมพ์กับอีฟนะคะก็มา <laughs> ค่ะเจ๊เอ๋นะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หนึ่ง หก สอง หก ห้า หนึ่ง นะคะ ไลน์ ไอ ดี J A A E Y M E E ค่ะ
ค่ะอ่าทักหาออฟฟี่ได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ ออฟฟี่ สิบ เอ็ม เก้า ค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด หก หก แปด ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ หรือจะโทรหาพิมพ์นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก ศูนย์ เจ็ด เก้า สอง สี่ ค่ะ ไลน์ ไอ ดี S U N A P A P I M ค่ะ
สวัสดีค่ะ เบอร์นะคะที่ติดต่ออีฟนะคะ ก็จะเป็น ศูนย์ เก้า สอง นะคะ สาม เจ็ด สาม เก้า สอง เก้า หก ค่ะ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็ หนึ่ง สอง สาม underscore A E แล้วก็ F ค่ะ
คลิปนี้นะคะพวกเราต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมค่ะ เรามีรถสวยน่าสอยโปรเจกต์สำคัญนะคะ ซึ่งสภาพดีและราคาถูกมานำเสนอ
ใช่ค่ะ
ใช่
และก็มีหลายรุ่นด้วยนะคะ
พี่
กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามไว้ดีๆนะคะ เพราะว่าคุณไม่ทำคุณจะพลาดโอกาสใหญ่ไปเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ คลิปนี้พวกเราต้องสี่สาวลาไปก่อนแล้วนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบายและ
ค่ะ บ๊าย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
บายขอบคุณค่
ซินเจียยู่อี่ซิน
สวัสดี
ะ
นี้ฮวดไช้
ค่ะ
รวยๆ เฮงๆ ค่ะ